Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับซีรีส์ที่หายไปแป๊บหนึ่งนั่นคือซีรีส์รีวิว ไอ ดี นั่นเองที่วันนี้มาทั้งชุดนอนนะครับเป็นซีรีส์รีวิว ไอ ดี ทั้งชุดนอนนะครับถ้าชอบซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ
Something you wish to report?
<laughs> ไปถึงชุดที่ใส่นะตอนนี้เป็นตอนที่
No.
สามร้อย ห้า นะครับผมนี่เลยกลับมาที่เกม
You have my undivided attention.
Genshin Impact ของเราเพราะตอนนี้ แพท ห้าจุดศูนย์ ใกล้เข้ามามากๆแล้วนะครับคลิปนี้เป็นรีวิว ไอ ดี ส่งท้ายก่อน patch ใหม่จะขึ้นนั่นเองซึ่งใครอยากได้รีวิว ไอ ดี แบบนี้เนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Lakoi Play ได้เลยนะครับผมก็กำลังตามหา ไอ ดี ที่มันน่าสนใจอยู่นะมีแบบกิมมิคให้เรารีวิวซึ่ง ไอ ดี นี้ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเป็น ไอ ดี ของคุณ Shadow I am Atomic นะฮะ ไหนดูซิค้างอะไรไม่มีนะก็เจ้าของ ไอ ดี นะครับอันนี้คือใช้งานเลยนะบอกลาก่อยว่าเคลียร์เรซินให้ด้วยนะอีหยังวะ <laughs> บอกว่าเคลียร์เคลียร์ทำไมด้วยอะไรเงี้ยก็คือโอเคก็ได้นะปกติรีวิวนี้ก็เป็นรับจ้างอยู่แล้วนะครับก็เข้า ไอ ดี มานี่เลยนะเจอกับอเล็กชิโนที่ถือ Death Match อันนี้อันนี้น่าสนใจเพราะว่าไม่ค่อยเจอนะเป็นอาวุธสายฟรีแล้วก็เย่หลันซิงชิวสองน้ำแล้วก็คาซึฮะ ก็ดูแล้วเป็นตี้แบบเน้น damage จ๋าๆเลยแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นอาวุธที่เป็นสายฟรีทุกอันเลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ ดี นี้มีอะไรบ้างในก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ด้วยถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ของเกมค่าย HoYoverse ครับแล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมายสามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัยเติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอ spoil เลยแล้วกันว่าคลิปรีวิว ไอ ดี คลิปหน้าจะมีกิจกรรมแจกพรพระจันทร์สิบชิ้นรางวัลของ Golden เติมเกมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับคลิปหน้านะครับกิจกรรมจะอยู่ท้ายคลิปหน้านะที่เป็นรีวิว ไอ ดี นะฮะเพราะฉะนั้นใครส่ง ไอ ดี เข้ามาช่วงนี้เนี่ยก็มีสิทธิ์เป็น ไอ ดี ที่อยู่ในคลิปกิจกรรมเช่นกันนะฮะอ่ะ ดู ไอ ดี นี้ก่อนเลยดีกว่าไหนดูซิ patch นี้เขามีอะไรกันแล้วบ้างโอ้นี่คอรินนะฮะเซทอสก็มาอาเล็กชิโน ไม่มีตัวห้าดาวใหม่ๆนะเอมิลี่นี่ได้ข่าวเป็นตัวค่อนข้างเฉพาะทางนะคือตัวห้าดาวไปปลาย patch นี่ดูไม่ค่อยดีนะผมว่าห้าดาว patch เนี้ยถ้าให้สรุปโดยรวมๆนะก็ที่เก่งจริงคือพี่นิวนี่แหละแบบหมายถึง patch เลขฟอนเทนอะพี่นิวนี่คือที่สุดแล้วก็พี่อเล็กชิโนกับฟูรินะรองลงมาก็จะอยู่ที่แบบอ่าลิสลี่เนเวีย คอรินลิเน่ ชิโอริอะไรเงี้ยส่วน support เซียนหยุนก็อ่าเป็นเฉพาะทางไปซึ่งก็ถือว่าดีเหมือนกันจริงๆให้ลองมาจากตัว tier แรกเมื่อกี้เลย tier ศูนย์จุดห้า ให้เซียนหยุนเลย tier ศูนย์ให้นิวเลตฟูรินะแล้วก็อเล็กชิโน แล้วก็ tier หนึ่งก็คือชุดเมื่อกี้นะโอเคดีนี้ก็มีพี่นิวกับนะด้วยนะโอเคถือว่ามีตัวดีอยู่มาดูกันว่าใส่ของอะไรยังไงเออพี่อเล็กชิโนใส่ deathmatch แต่ว่าทำไมเวลแปดสิบล่ะเออไม่มีของเวลเก้าสิบใส่งั้นเหรอจริงๆก็ดูเหมือนจะแย่งหงเจดมาได้อยู่นะแย่งมาเลยได้ไหมเนี่ยขอดู stat ก่อนแปดสิบสาม ร้อยแปดสิบเก้าโอเคนะเออแล้วก็ artifact เป็นประจำตัวนะฮะสี่กลุ่มดาวศูนย์น่าโอเคผมว่าอันนี้ก็ได้แหละแต่ผมแค่ติดว่าทำไมเขาไม่อัปเดต match ให้เต็มเก้าสิบวันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้อัพให้แล้วกันนะ โอ้วันนี้วันศุกร์พอดีด้วยวันอัดคลิปนี้วันศุกร์พอดีเลยเดี๋ยวฟาร์มวันนี้ให้เลยดีกว่ารู้แล้วรู้ใช้เรซินทำอะไรดีนะฮะแล้วก็เย่หลานถือ Sacrificial Bow ไม่มีฟาโวเหรอขอดูก่อนนะ อยู่ที่ฟาดูซันเอ้ยแปลกๆเว้ยดีนี้ อย่าบอกนะเล่นเอาเซียวไปลงคอนเทนต์มา เออเดี๋ยวนะขอดูเซียวก่อนเซียวก็ถือว่าเต็มอยู่นะเซียวเต็มๆเล่นได้แน่นอนนะเดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนแล้วกันค่อยเปลี่ยนทีเดียวถ้ามีอะไรอยากเปลี่ยน Sacrificial Sing Shield ใส่ Emblem ซี หก โอเค ชิลคลาสสิกนะเล่นได้แน่นอนนะครับ คาซึฮะฟาโวขัดสองเวลแปดสิบเห็นเวลแปดสิบแล้วมันขัดใจใครเป็นมั่ง คือจะมีคำถามว่าแล้วทำไมไม่อัพเก้าสิบอ๋อแต่อันนี้เขามีดาบฟาโวสองอันนะ ก็จริงอัพเก้าสิบ สองอันเลยก็ได้นะ ไม่ไม่มีปัญหานะ เอ่อพีโดเนี่ยทำไมดาบพีโดเก้าสิบอ่ะ ทำไมดาบพีโดเก้าสิบ มีปู่จงนะครับ ถือหอกไรฟูรีวอร์ดอ๋อนี่ไงหอกบวก เอช พี แบบอันใหม่นะ จริงอันไหนก็ได้แหละปู่อ่ะอันนี้ดูไปแล้วเชิญเหอเชิญเหอมีหอกประจำตัวอันนี้น่าสนใจมาก ซี ศูนย์ ทำไมถึงมีหอกประจำตัวเอเล็กยังไม่มีเลย แต่ว่าเธอมีได้ยังไงครับ คุณเฉินเหอครับผม แปลว่าเจ้าของไอดีอวยอายากะหรือเปล่ามิสปลิเตอร์อู้น่าจะใช่ น่าจะใช่อายากะ ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะฮะ stat สามสิบเอ็ด สองหกสิบหก Energy Charge ร้อยสี่ คือ crit damage ล้นมาก แต่ว่าผมว่าเท่าที่เล่นอายากะมาเนี่ย อี อาร์ อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะ ถ้าหาออฟดอง อี อาร์ ได้แล้วก็จะค่อนข้าง perfect เลยล่ะ ประมาณ ร้อยสามสิบ อย่างเงี้ย หวานหมูเลยนะฮะ เออโครินถือดาบเจดนะฮะ แล้วก็เซตมอฟไลท์โอเค อุ้ยโครินนี่ก็ถือว่า ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห stat ดีมากด้วย แต่ว่าพรสวรรค์นะสิ ที่มันยังไม่เต็มก็อย่าลืมฟาร์มเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าปั้นอยู่นะฮะ เออยาเอะมิโกะอุ้ยเอายาเอะมีประจำตัว โอ้โห นี่ไอดีนี้มีประจำตัวไม่กี่ตัว ว่าแต่ทำไม crit rate แค่นี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ crit rate สามสิบสี่เองเหรอ อู้ crit rate ร้อยเจ็ดสิบกว่า เออ ก็เข้าใจแหละยาเอกมันทำ damage ทีๆก็ไม่ได้เสียหายมาก แต่ผมว่า เอ๊ะ หัว อี เอ็ม ผมดูผิดไปะเนี่ย โอ้ เล่นสาย อี เอ็ม โอ้ เป็นยาเอกสาย Hyper Bloom เหรอ ก็ ก็เข้าใจได้นะ เข้าใจได้อยู่นะ แต่แบบไหนๆมีอาวุธชิ้นเนี้ย เล่นสาย cri ก็ได้นะ หัว crit rate นี่กำลังดีอุ้ยอุ้ยมีหัว crit rate พอดีเลย เดี๋ยวดูนี้ เนี่ย อย่างนี้สวยก็อีก ถ้า ถ้าเป็นเราเราใส่แบบนี้นะ ถ้าเป็นไอดีเราเราใส่อันนี้ แล้วก็ อี เอ็ม ลดมาหน่อยจาก ห้าร้อยเหลือ สามร้อย แต่เราว่าไม่ติดเพราะมันได้ คือโอเค ไอตัวตอน trigger อาจจะเบาลง แต่ว่าตอนเปล่าๆมันก็แรงขึ้นไง แล้วมันก็ดู balance ดีด้วย อี อาร์ เยอะดีด้วยประเด็นเนี่ย ร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยชอบเลย เยอะดีนะ เพราะ ซี ศูนย์ อยู่แล้วไม่ได้มีพลังงานอะไรจะได้ผ่านได้บ่อยๆ เออไรเดนไรเดนนี่จัดเต็ม อ๋อไรเดน ซี สอง ด้วยนะครับผม ห้าสิบหก ร้อยหกสิบแปด สองร้อยสิบเจ็ด โอเค อันนี้น่าจะโอเคละ ดูลงตัวดีอ่าในฮิดะนะครับ Sacrificial ขัดห้า Artifact สี่ Deep Boot ไอดีนี้ดูแบบก็ มีอาวุธประจำตัวนิดๆหน่อยๆเหมือนคล้ายๆไอดีผมเลยนะ ดูเหมือนจะแบบเติมบ้างไม่เติมบ้างอะไรเงี้ยในฮิดะก็ถือว่าเป็นในฮิดะแบบมาตรฐานนะ ไม่ได้ดูเวอร์วัง ไม่ได้มีตะเกียงอะไรเงี้ย อี เอ็ม ก็เก้าร้อยก็อ่ะปกติเลยใช้ได้เลยหุยฟุยนะเขามีดาบประจำตัวด้วยเว้ยโอ้โหฟุยนะเนี่ยผมเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะผมให้ถ้าเป็นส่วนตัวนะให้อันดับหนึ่งในใน patch นี้เลยอุ้ย stat ดีมากด้วยโอ้โหสบายแล้ว พี่นิวถือสกิลเจ็ดโอ้ทำไมพี่นิวไม่มีสมุดล่ะครับแม่ พี่นิวเนี่ยถือแบบที่มันเป็น ซี ศูนย์ กับอาวุธชิ้นเนี่ยรู้สึกเบาๆไหมรู้สึกมันก็เบาลงมาเหมือนกันนะโหแต่ crit rate crit damage ก็ล้นมากนิโรถือดาบเจดนะเซต เอช พี อายาโตะอายาโตะแผ่นนี้เราข้ามไปก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะข้ามไปเลยเนาะเออโคโคมิก็มีนะ โอ้ตัวเยอะดีอะทาทาเกลียถือสเกลวอร์ดฮาร์ปมีฮูเต่าด้วยอะดูฮูเต่าหน่อย หกสิบเอ็ด สองหกสิบแปดโอ้โห crit damage เยอะมาก ซี หนึ่ง ด้วยฮูเต่า ซี หนึ่ง โฮมาด้วยแล้วก็อิโตะ โอเคเป็นไอดีที่ดูแบบดูครบอยู่นะเอาจริง ก็คืออ่ะมีตี้พี่อเล็กมีตี้ระเหยเล่นกับฮูเต่าได้มีตี้น้ำแข็ง มีตี้ Hyperbloom เพราะมีนาฮิดะกับฟูรินะไอดีแบบเนี้ยก็ง่ายๆก็คือผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างครบถ้วนดีนะก็สามารถรอเปิดตัวใหม่ที่ชอบที่ชอบได้เลยนะถ้าเป็นผมก็จะรอเปิดตัวใหม่ที่ชอบที่ชอบได้เลยเพราะว่าก็ถือว่าน่าจะเคลียร์ได้ทุกอย่างมา เรามา เคลียร์คอนเทนต์ให้เขากันหน่อยมาทำงานรับจ้างกันดีกว่า เราเอาตี้ที่ดูแบบเล่นง่ายๆไปทำ quest ประจำวันดีกว่านะตี้นี้ดูง่ายดี เดี๋ยวนะมีตี้ฟูรินะที่มันแบบเอ้ยโอ้โหนี่ผมชอบผมชอบตี้นี้สุดละนี่เลย ตีปล่อย เออทุกทุกคนอย่าอย่าส่งไอดีมารีวิวแล้วใช้งานรับจ้างอย่างนี้เยอะนะ อันนี้คือแบบโดนรับจ้างส่งไอดีมาแล้วบอกพี่เคลียร์ quest ให้ด้วยโอเคอะไป โอเคเรียบร้อยโอเคฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้อ่ะเราไปใช้เรซินสักสักสองสามก้อนก็ได้มั้งเนี่ยฟาร์มฟาร์ม deathmatch ให้เขาหน่อย เห็นแล้วสงสารอเล็กชิโน่มากเลย หอกเวอร์แปดสิบเนี่ยอยู่ไหนวะนี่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  ไปฟาร์มวันนี้เขาหน่อยทุกคนมา เนี่ยง่ายๆเดี๋ยวนะเราเราต้องเล่นอายากะเนอะ จำจำได้ว่าห้องเนี่ยต้องเล่นอายากะนะที่อายากะอยู่ไหน เอ้าไม่มี ไม่ได้จัดตี้อายากะไว้ในบรรดา ในบรรดาสิบกว่าตี้ของเขาไม่มีอายากะอยู่เลยไม่ได้ตี้เดียวโอ้โหอายากะงอนนะเนี่ยเอ่ออายากะนี
A pleasure to be working with you.
่โอ้โห costume สวยขนาดนี้ต้องมา แล้วก็เอาเอาเจโคโคมิมาอ่ะเอา
All is accounted for.
จะตามสูตรเลย เนี่ยโอ้โหมีครบสูตรเลยว่ะ มา เล่นยังไงวะลืมแล้วโอเคอย่างนี้ก่อน นี่โอ้โหร้อย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเราต้องมาเล่นดันแบบนี้เนี่ย แปลกๆปกติเล่นอวิท โอ้โห อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เอ้าเดี๋ยวนี้มันเป็นตัวนี้เหรอแต่ก่อนเป็นอบิทเมด
Unleash!
เฮ้ย แต่ก่อนมันเป็นอบิทเมดน้ำสองตัวแล้วก็ปล่อยฟองน้ำใส่เรานะ มันเปลี่ยนตัวตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย น่าจะเปลี่ยนนานมากแหละ <laughs> เชื่อไหมว่าเปลี่ยนนานมากแล้ว เดี๋ยวนะแล้วเขามี สี่สิบหก อัน สี่สิบหก เอ้า มันก็พอดิ ถ้าผสมกันมาแล้วเราจะมาฟาร์มเพิ่มให้เขาทำไมเนี่ย ไปอัปเกรดหอกเองแล้วกันนะอ่ะถือว่าเราฟาร์มให้อันหนึ่งพอ <laughs> อ่า เราไปเล่นอบิทดีกว่า นี่ไปเล่นคอนเทนต์หลักเราดีกว่า เพื่อความรีวิวดีที่เมามัน รอบนี้ได้ข่าวว่าไม่ยากนะฮะ มาดูกันว่าจะไม่ยากจริงหรือเปล่า เออโอโอเค ด้านล่างเป็น เป็นห้องบอสนะ ดูเหมือนจะ ด้านล่างเล่นเตียกระเวทน่าจะได้ ส่วนด้านบนเนี่ย ด้านบนมีไอหมา จริงเล่นที่อายากาศด้านบนก็ได้นะ หรือไรเดนดี จริงไรเดนก็เหมาะนะด้านบนอ่ะ จริงน่าจะเล่นได้หลายที่อ่ะให้ดูแล้วอายากะก็ได้อ่ะ เล่นขำๆอายากะด้านบนเดี๋ยวนะอายากะเอาตีเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่าไอดีนี้เขาดูอวยอายากะสุดไงนะ คือถ้าจัดตามหลักมันต้องเอาตัวที่มีอาวุธประจำตัวเข้าไปถูกไหมเพราะฉะนั้นอายากะต้องได้เล่น แล้วก็ ที่ด้านล่างเนี่ยผมว่าโอ้โหแต่ ด้านล่างมันมีไอไฮโดทูป้านั่นนะไม่เอาอายากะดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว เอาฟูนินะยืนพื้นข้างบนก่อน เอาเรเดนยืนพื้นข้างล่าง เอายาเอะใส่ข้างบน แล้วก็เอานาฮิดะใส่ข้างบนดีกว่าอ่า เราเอาตีบ้าบอเราใส่ข้างบนดีกว่า แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เรายืนพื้นด้วยฟูรินะแล้วเอ้ยเราเรายืนพื้นด้วยไรเดน เราเล่นตี้ที่อวยไรเดนดีกว่านะนะเบนเน็ตไปเลยไปไรเดนเบนเน็ตแล้วก็ โอ้ยจริงเล่นฮูเต่าก็ได้เนี่ยฮูเต่าก็เล่นได้นะเนี่ยข้างล่างเนี่ยเอาจริงเป็น national ได้เลยไหมเอาเย่หลานอีกตัวหนึ่งอะแล้วก็ เฮ้ยลองดี <laughs> กูจะไม่ผ่านเพราะกูลองนี่แหละได้ไหมเดี๋ยวดูขอดูศัตรูก่อนได้ไหมเราเราสลับแบบฮาฮาตลกตลกไหมแต่เฮ้ยไม่เอาแล้วงั้นเอาใหม่ไม่เอาไม่เอาไรเดนแล้วเอาเอาพี่อเล็กชิโน่นี่แหละไปลุยเลยดีกว่าไปเอาพี่อเล็กไปลุยเลยดีกว่าแต่พี่อเล็กลุยด้านบนไม่เก่งกว่านี้เออทำไมเราทำไมเราต้องคิดนานขนาดนี้เนี่ยทำไมเราซีเรียสขนาดนี้เอาพี่อเล็กลุยเลยดีกว่าไปนี่พี่อเล็กเบนเน็ตเซียงหลิงไปเลยไปไหวปะวะเอาปู่มาข้างล่างแทนมาอ่าอย่างนี้ไปเลยอ่ะง่ายๆเอาง่ายๆตี้อเล็กแบบคลาสสิกข้างบนเอาคาซึฮะไปแทนนะไม่ต้องมีฮิวเอามีฮิวก็ได้อะโคโคมิไปโอเคอ่ะลุยลุยพอแล้ว จะคิดเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> ตัวมันเยอะอ่าโอเคมา ลุย ลุยลุยลุยอ่าอันนี้เราเจอบอสตัวนี้เรา เอ เอฟ เค อย่างเดียว เราปล่อยเราปล่อยบอททำงาน เราให้โคโคมิยืน drive ก็ได้นะเนี่ย นี่ เอามาขอดู damage หน่อยไปยัง นี่ใช้ได้ นี่ Hyper Bloom ก็มานะฮะ โคโคมิยืนแทงยืนแทงยืนแทงอ้าวเป็นไง เลเซอร์แล้วไง เลเซอร์แล้วไงกูยืนแทง อุ้ยมัน Hyper Bloom รัวๆเลยด้วยว่ะ ใช้ได้นะเนี่ยโอ้โหทีมนี้แบบเล่นง่ายขายคล่อง เราชอบอยู่แล้วทีมแบบนี้ ในดะเปิดวง อ่ามามาโฟกัสตัวนี้หน่อยทุกคน โฟกัสตัวนี้หน่อย โอเค นี่นี่มาครับตัวนี้หน่อย แตกนะครับ เรียบร้อย ไป เอ เรียบร้อยง่ายดาย ชอบมาก ตีแบบไม่ต้องเล่น อ่ะมาดูตี้นี้ ตี้นี้เราใช้อเล็กชิโนที่เป็น deathmatch ด้วย แล้วก็เป็นแบบ อี ศูนย์ ด้วยนะ มาดูกันว่าจะผ่าน เฮ้ย มอนมีตัวเดียวเหรอ เออนะ เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อน อ่า ลงมาเปี้ยงเข้าให้ อ่า มาแล้ว แล้วก็ชาร์จตีมา มา price นี่ห้าหมื่นหกหมื่นอื้อหือเรียบร้อย โอ้ เมื่อกี้มันเป็นตัวลูกน้องว่ะ นี่เจอตัวจริงแล้ว อู้ เอาใหม่ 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 อ่า ตีไปก่อน นี่ นี่ นี่มาเก็บเลือด และกด burst สักทีดิ นี่แสนหนึ่งไว้ โอ้ยจัดไปดิ เปิดโลกก็ได้ นี่ แต่ว่าเย่หลันเล่นไม่ได้เนี่ย <laughs> เย่หลันเล่นไม่ได้ โอ้โห สับไป เอ้ย ลืมเปิดเบนเน็ตว่ะ เฮ้ย ผมลืมเปิดเบนเน็ตว่ะ อะไรวะเนี่ย เอาพี่อเล็กมาตีลืมเปิดเบนเน็ตคืออะไรวะ เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย เฮ้ย ตามพี่อเล็กเขาโดนบอลทุบตาย ขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มาเล่นใหม่เฉพาะชั้นได้ไหมอะ ได้ฮะ ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาถึงสมัยไหนแล้ว เล่นใหม่เฉพาะชั้นไม่ได้เนี่ย โอ้โห หมายถึงว่าเล่นใหม่เฉพาะห้องเมื่อกี้ ต้องเล่นใหม่หมดเลยนะฮะ อะไรวะ แล้วก็เดี๋ยวนั้นเราต้องเราต้องเล่นพี่อเล็กดีๆหน่อยนะ เราต้องอันนี้ก่อน แล้วก็เปิดโล่ใช่ไหม แล้วก็เป็นเนตทูบอย่างนี้ แล้วก็กลับมาใช่ไหม แล้วก็ชาร์จตีเอา buff แล้วก็หวดอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเห็นไหม เนี่ยเล่นเป็นแล้วเห็นไหม แล้วเราก็หวดไปจน cooldown มา อ่ะ cooldown มาเสร็จเราก็เล่นจนหมด แล้วก็เอาเบนเนตมาเก็บพลังงานนิดนึง เอาจงหลีมาเปิดโล่นิดนึง แล้วก็ค่อยอันนี้ เฮ้ย ผิดอีกแล้ว ต้องอเล็กชิโน อี ก่อนนี่ ไม่เป็นไรอ่ะ อ่าเบนเนตเปิดพื้น แล้วก็ชาร์จตีปุ๊บ แล้วก็ฟาด นี่หลบนิดนึง อ่ะ นี่ฟาด เฮ้ย โอ้โห ดีขึ้นเยอะ พอไม่ลืมเบนเนตอ่ะดีขึ้นเยอะ นี่ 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 ครบเวลา ดึง นี่ ขอฟันหน่อย เน้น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  เน้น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  เน้นมาก เน้นมาก แล้วก็เปิดรอบใหม่ นี่ รอบใหม่ รอบใหม่ เล่นเป็นแล้ว เล่นเป็นแล้ว รอบใหม่ เอามันมุดหนีเชี่ยมันมุดหนีว่าฉลาดจัด เฮ้ยแต่น่าจะชนะแล้ว เบิร์ดไปแสนหนึ่งเจ็ดหมื่นนี่ แก้มือสำเร็จนะครับผม นี่เป็นไง ถึงแม้ไอดีเราจะไม่มีพี่อเล็กชิโน่ท่านพ่อแต่เราก็เล่นเป็นได้โอ้โหเล่นไอดีคนอื่นนี่แหละ เฮ้ยโอ้ยสองตัวใหญ่คืออะไรอะ น่ากลัวมาก แต่ไม่มีอะไรต้านทานตี เอ เอฟ เค ผมได้หรอก นี่โคโคมิยืนได้ตีไป ชิวมากชิวมาก เบิร์ดอีกสักรอบ พี่ยาเอะเด็กสาวใหม่หน่อย นี่เรียบร้อยแตกนะครับผม ฮึบเดี๋ยวนะ ไอดะ วนรอบตัวเองก่อน บัฟก่อน ปั๊บ แล้วก็เบิร์ดไปเลยนี่พาไป นี่เราเอาโคโคมิมาอยู่แล้วนี่เป็นไง อิหมาไม่ได้แอมกูหรอก ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย นี่ มันอื่นนะเนี่ยมันอื่นนะเนี่ยมันอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยอยู่นานไปแล้วอยู่นานไปแล้ว พวกนี้ อ้าวพอพูดจบปุ๊บตายเลย อ่ามาเปิด buff ทุกสิ่งไป buff ทุกสิ่ง buff ทุกสิ่ง buff ทุกสิ่งก่อนอ่าแล้วก็ค่อยแมงกะพรุนมา เฮ้ยมันแข็งแล้วได้ด้วยเหรอ นี่เลยเฮ้ยยาเอสาวหมดเหรอเอาไหม เปิดบัฟอึ๊บตัวสุดท้ายไปลุย โอ้โหนานเหมือนกันในห้องนี้ ห้องต่อไปจะเคลียร์ไหมเนี่ยโอ้โหห้องนี้อย่างนานเลย เป้ามันเยอะไงเป้ามันหลายตัวมันมา มันมาเป็นคู่ๆแล้วมันก็มาทั้งสามเว็บ อันนี้จะทันไหมเนี่ยโอ้โหนาทีเดียวด้วย อ่าไม่เป็นไรลองเล่นดู เรามีจงหลีทำลายโล่มันได้ ฟันไปเฮ้ยเฮ้ยลืมกดเย่หลันโอ้ยเล่นเล่นห้องเมื่อกี้ โอ้โหอุ้ยพี่อเล็กกระโดดทุ่มไม่ได้ว่ะอุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เคลือบดาบก่อนอ่าแล้วก็เซตเย่หลันด้วยมา ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ค่อยเคลือบอ่าตีตี ได้อยู่ได้อยู่แน่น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  นี่นี่ โอ้โหเต็มเต็ม มาทุบ มาเปิดนี่ปูจงอุกกาบาต นี่มาแล้วเคลือบเอาเคลือบมาตีตีระเหยตีแรงอยู่เฮ้ยใช้ได้ว่ะ แหมทำเวลาดีตีนี้แบกนะรอบนี้นะเออแล้วสายฟรีอาวุธต่างๆไม่ได้เปลี่ยนอาวุธด้วยนะ อ่ะ ฮะมีแค่สองตัวเนี่ยนะ เดี๋ยว มอนมีแค่สองตัว ใช่เหรอวะ ใช่เหรอมอนมีแค่สองตัวเนี่ยฮะ มั่วละมั่วละมั่วซั่วละ มอนมีสองตัวนี่มั่วซั่วละ อ่าไปเออเอามาเยอะๆหน่อยจะได้ตายเร็วๆแหม ตีไป เปิดบัฟนะครับ สองสามหามันนี่ อุ้ยยางเอกกระเด็นเกือบตาย อะไรเรามีตัวกันตาย เรามีโคโคมินี่ขอฮิวหน่อย ขอฮิวหน่อย อ่าเปิดของเราให้ครบ เปิดของเราให้ครบ ของเราเปิดให้ครบนาฮิดะ นาฮิดะอย่าอู้แต้มให้หมดเออ ไปลุย โอเคมันเริ่มตายแล้วมันเริ่มตายแล้วโอเคสวยมาก สวยมาก สวยมากครับผมสวยมากครับผมโอ้โหสนุกสนุก ไหนมาดูตีนี้ดิ นี่แม่งบอสตัวอะไรวะเนี่ย เอออย่าไปบอกใครนะว่าผมไม่เคยเจอบอสตัวนี้ ป๊าบเปิบ ไปตีตี ไปเลยอเล็กซิโนตีเออตีตี และเมิร์ดเอาฮิวเออปึ๊บเคลือบใหม่ เบนเนตมา ลงเบิร์ดจงหลี เอ้ยจงหลีเปิดโล่จงหลีมันกดผิดปุ่ม เออจงหลีกดให้ถูกปุ่มหน่อย นี่สวย โอ้ยเย่หลันคูดาวไม่มาว่ะอะไรวะเนี่ยแย่ละ ฟันไปก่อนหูยอึดมากอึดมาก ดูเหมือนจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ โอ้โห แย่ละทันไหมเนี่ย มันเอาโล่กลับมาแล้วว่ะ บอสตัวนี้เหมือนต้องบึ้มโล่มันก่อนอะแต่เอาปู่จงมาถือว่าถูกต้องนะ แค่ปู่จงไม่พออะ นี่กระโดดหลบอย่างสวยงาม อุ้ยไม่ทันเหรอเนี่ยห้องนี้ อุ้ยแต่เราก็ถือว่าผ่านสบายๆเลยนะเนี่ย โอ้โหแต่ว่ามันเหมือนทำลายโล่มันไม่ทัน ลองกดเบิร์ดดิ น่าจะแรงอยู่ อุ้ยสองหมื่นเอง โหไม่ทันว่ะ โอ้หรือต้องซัดมันให้ล้มให้ได้ก่อนแล้วค่อย damage วะ
Fun's over.
โอ้นี่ไงเวลามันล้มมันโดนแรงอยู่ ลองใหม่ไหมรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย <laughs> ไม่ได้รีวิวดีนานแล้วเล่นนานหน่อยโอเค เล่นนานหน่อยอ่ะมา สุดท้ายแล้วรอบนี้ ตั้งใจเล่นหน่อยมา
Everyone
ต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะ
Right here, right now.
เนี่ยเนี่ยชอบกระตุกอะไรแปลกๆเนี่ย โอเคเปิ๊บเปิ๊บอ่ะเอามาฟรีนะรีบ buff รีบ buff อ่าโคโคมิรีบกัฟรีบฮิวอ่าโอเค รีบฮิวอ่านาฮิดะรีบป้ายใหม่ อ่าเอมิโกะปึ๊บอ่าโคโคมิรีบฮิวอ่า โอเค อ่ารีบเปิดโล่ไว้ก่อนปึ๊บ ป้าย ปั๊บหนึ่งสองสาม บัฟทุกอย่างโอเค เปิดเบิร์ดอ่ายืนฮิวยืนฮิว ยืนฮิว ยืนฮิว โอเคใช้ได้ มันจะเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นไหม เร็วขึ้นปะ เดี๋ยวรอมันเรียกออกมาก่อนรอมันเรียกลูกน้องก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยให้นายฮิดะป้าย แล้วก็ยาเอะ หาไปเลยไปยังไปยัง แล้วโคโคมิ เร็วขึ้นอยู่นะน่าจะเร็วขึ้นนะ เท่าที่ดู เนี่ย โอเคเร็วขึ้นเร็วขึ้นนิดนึง รู้สึกว่าเร็วขึ้นเพราะเรา ตั้งใจเล่นอ่าทีเนี้ยไอตัวเนี้ย เราต้องเอาจงหลีอะออกมาเปิดโล่บ่อยๆแหละจริงต้องเหมือนต้องเอาตัวดาบใหญ่มานะตัวเนี้ย เหมือนต้องเอาตัวดาบใหญ่มาน่าน่าจะง่ายขึ้นเยอะเลยอะ กลายเป็นอย่างเงี้ยต้องต้องต้องให้จงหลีรอ cooldown กด skill อ่าเก็บพลังงานรอแล้วกันนะเก็บพลังงานรอแล้วกัน เดี๋ยวมันล้มเมื่อไหร่อ่ะเราจะซัดซัดมันจัดชุดใหญ่โอเคนะ อ่า ผมอยากรู้ว่าจัดชุดใหญ่มันจะแรงขนาดไหนไม่ใช่อะไรโอ้โหแต่มันกว่าจะล้มมันนานมากเลยดิ โอ้โหนานมาก ต้องเอาตัวดาบใหญ่มาจริงๆด้วยวะ อ่ะเดี๋ยวนะผม set up ก่อน ปึ๊บอ่ะ set up มาแล้ว
Here comes the cat.
ปึ๊บ
Quiet.
ปึ๊บ ปึ๊บ ชาตี้ดึงตี เนี่ยได้อยู่เห็นปะโอ้โหแรงมากเลยอ่ะเวลามันเลือด เวลามันอย่างเงี้ย โอ้โหเวลามันล้มแม่งโดนอย่างแรง จริงด้วยผมเล่นถูกแล้ว เล่นถูกแล้วเล่นถูกแล้ว อาจจะทันก็ได้นะอาจจะทันก็ได้นะเราต้องเล่นแบบเมื่อกี้อีกทีนึง เราต้องเก็บพลังงานเย่หลันให้ครบก่อน อ่ะ แล้วเราให้จงหลีเป็นตัวน็อกโล่มัน อีกทีเดียวอ่ะเก็บพลังงานทุกตัวให้ครบก่อน อ่ะ ใกล้ละ เราคนเราตรงนี้มีเวลาประมาณสิบวิเราเปิดเย่หลานก่อนรอเลยแล้วก็จงหลีน็อกมันแล้วก็เป็นเน็ตทุบอ่ะเราเปิดเย่หลานรอแล้วชาร์จตีแล้วก็ตีตีตีสองหนึ่งศูนย์ทันไหมโอ้ยวีเดียวโอ้โห อุ้ยเล่นเล่นเจ๋งมากนะโอ้โหไม่เป็นไร <laughs> วีเดียวเห็นไหมแต่มันต้องรอนานไงกว่ามันจะแตกอะเมื่อกี้ จริงๆอะถ้าเกิดมีตัวดาบใหญ่ที่มันทำลายไอเกตหินได้นะแป๊บเดียวอะโอเคแต่ก็แต่ก็อันนึงที่ผมประทับใจคืออเล็กชิโน่ที่แบบที่เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ถ้าอเล็กชิโน่หกเวลเก้าสิบแม่งผ่านนะเว้ยอันนี้หกเวลแปดสิบนะเว้ยหกเวลเก้าสิบ crit rate เยอะกว่านี้ด้วยนะผ่านชัวร์ถ้าหกเวลเก้าสิบมั่นใจมากเพราะเมื่อกี้วิเดียวแล้วอเล็กชิโน่เป็นตัว damage หลักแล้วแล้วแรงด้วยประเด็นอะคือถ้าหกเวลเก้าสิบเมื่อกี้เล่นแบบเมื่อกี้ก็ผ่าน โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอเคจบไปสำหรับ ไอ ดี ของคุณชาโร่นะอันนี้ก็คือค่อนข้างจัดเต็มมากทำหลายกิจกรรมมากสำหรับ ไอ ดี นี้นะ <laughs> ลงอบิสหลายรอบด้วยแต่ก็เป็น ไอ ดี ที่สมดุลดีนะจะเห็นว่าเขามีตัวค่อนข้างครบนะแล้วก็ปั้นแต่ละตัวมาได้ดีแล้วก็อาวุธที่เขาใช้อ่ะอย่างตี้ที่ลงอบิสเมื่อกี้อาวุธห้าดาวนี่เหมือนจะแทบไม่มีเลยนะแต่ก็ก็ได้ดาวเต็มได้นะมีแค่ของยาเอะนี่แหละที่เป็นห้าดาว กับโอ้ของฟูรินะด้วยนี่หว่าก็คือมีอาวุธห้าดาวบางชิ้นนะที่ที่เขามีแต่ก็ทำให้เคลียร์ได้อย่างไม่ยากเย็นจนเกินไปนะครับก็เป็น ไอ ดี ที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะก่อนที่เราจะเข้าสู่แพท ห้าจุดศูนย์ กันเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะที่ให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ใครที่สนใจรีวิวดีแบบนี้หรือมี ไอ ดี อยากขิงเนี่ยใครเปิดเอมิลี่ ซี หก มีไหมใครเปิดตัวใหม่ ซี หก มีไหมบอกหน่อยอยากอยากได้ซีรีส์ขิง ไอ ดี สักคลิปหนึ่งนะถ้ามีนะก่อน อาจจะก่อนแพทใหม่ไม่ทันแล้วอาจจะหลังแพทใหม่ก็ได้นะหรือมีใครมีแผนเปิดตัวใหม่ ซี หก ก็บอกได้เช่นกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายวู้